สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็พา ก็มาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้โหร้อนมาก เมื่อเช้าป้าอ้อยแพ็คของส่งเพื่อนๆไปแล้ว9 ลังนะจ๊ะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้แพ็คต่ออีกใครที่ยังไม่ได้ก็รอเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าอ้อยก็จะแพ็คส่งแพ็คทุกวันเพื่อนๆไม่ต้องกลัว แพ็คให้ทุกวันจ้ะ วันนี้ป้าอ้อยก็จะมีบอนซี่มาอัปเดตก็ไม่ถึงว่าบอนซี่ที่ปาด ไม่ใช่ปาด ที่ใบมันโยโยเยเยอะนึกออกปะจ๊ะที่ก้านมันยาวแล้วมันเลื้อยมันอ้อนไป N A N A นั่นนะ ป้าอ้อยก็ตัด แล้วเข้ากระโพกออกมาเนี่ยจ้ะ เนี่ยมันก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ อันนี้คือนาลีบูรพา ต้นออกมาอวบอ้วนเชยเลยเพื่อนๆนี่เห็นปะโอ้โหแต่ป้าอ้อยตัดแล้วก็คือตั้งไว้นานแล้วนะเนี่ย2 เดือน 3 เดือนแล้วมั้ง แล้วมันก็เพิ่งจะโผล่นี่ต้องใส่จะหัวใหญ่ดูลัก ตั้งทิ้งไว้ไม่ได้แช่น้ำด้วย อันนี้คือนาลีบูรพาเนาะอันนี้ต้นที่หนึ่ง อันนี้ก็ตัดทิ้งจนเข้าชะเข้าหัวโพ่มาเลยนี่ อันนี้คือมิงมาเฮซี่นะจ๊ะเนี่ย ก็ตอนนั้นมันก็จี๊ดหนึ่งทำไมจิ้มฟันเลื้อยไปเลื้อยมา แล้วป้าอ้อยก็อ้าวนี่มันหัวมันอย่างงี้ป้าอ้อยก็ไม่รู้นะแต่ป้าอ้อยตัดตอนนั้นมันไม่มีหัวขึ้นมานี่ก็งงนี่ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูเนาะนี่มิงมาเฮซี่ อันนี้ก็คือนายทองแก้วเพื่อนๆอันนี้คือนายทองแก้ว ตอนตัดมีอยู่สองต้นพอโผล่มามีสี่ต้นจ้ะ ตัดไม่ถึงตัดการเนี่ยตัดให้มันเฮี้ยนไปเลยจ้ะเพื่อนๆให้มันแตกไหมเพื่อนเราจะเอาใบซ้วยเข้าเนาะเพื่อนๆเนี่ย ใครถ้าเกิดใครไม่อยากป้าจอไม่อยากฟังสำหรับที่ไม่ใช่พ่อขาแม่ขาก็ ต้นในบอกแล้วถ้ามันไม่สวยตัดใบทิ้งเลยนี่เขาจะโผล่ออกมาแบบนี้เนาะนี่ป้าอ้อยเอาผ่ามาให้ดูเนี่ยเห็นไหมดูนายทองแก้ว ตอนตัดมีสองต้น ตอนขึ้นมามีสี่ต้น นาลีบุรพาตอนตัดก็มีต้นหนึ่งตอนโตก็ต้นหนึ่งแต่ว่าตอนที่ตัดเนี่ยก็จี๊ดหนึ่งเท่าการทูบได้มั้งโอ้โหอันนี้ดูสินี่ จะเท่าลำเทียนแล้วนี้เนาะลองดูเพื่อนๆแล้วก็นี่ต้นหนึ่ง อันนี้อะไรก็ไม่รู้อันนี้ตอนตัดก็เหมือนจะต้นเล็กโตมามันก็ยังเล็กอยู่แต่เขาก็โผล่มายังดี ใบเขาก็ไม่เหลือแล้วไงจ๊ะ ไม่รู้อะไรการดำๆป้ายชื่อก็ให้มันนานแล้วไงป้อยก็ตัดแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ตั้งทิ้งไว้นี่นานแล้วเนี่ยได้เดือนละ2 เดือนจะ3 เดือนป้อยก็ไม่รู้ก็เนี่ยจนนาลีบูรพาป้อยว่ามันสร้างหัวไปเลยด้วยซ้ำไปเนี่ย แล้วมันก็ขึ้นมาอย่างนี้เนาะเอาแล้วนะ ป้าอ้อยก็เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูวันนี้ก็ไม่ได้ปลูกอะไรให้ดูหรอกเพราะปลูกมาไล่วันแล้วกลัวเพื่อนๆเบื่อเนาะ แล้ววันนี้ป้าอ้อยก็ พรุ่งนี้วันที่8เลย วันนี้ป้าอ้อยก็คลิปนี้มันจะออกวันที่8เนาะ8 กันยายนพอดีมันตรงกับวันเกิดป้าอ้อยเนาะ เพื่อนๆใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็ยังไม่เคย ที่ยังไม่ได้ที่เพิ่งจะเข้ามานะพอเมื่อปีกายป้าอ้อยก็แจกคุณบุญมาได้ <laughs> ได้ของขวัญป้าอ้อยกระทั่ง10 นิ้วเลยเนาะเป็นต้นไม้เป็นลูกไม้แล้วก็ใหญ่มีดอกใหญ่เบ้อเร่อเลยที่ให้เข้าไปเนาะก็ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่าทุกวันนี้ วันนี้ป้าอ้อยก็จะมีแจกจ้ะ แต่ก็จะไม่จับฉลากหรอกไม่จับฉลากปีกายจับฉลากเพราะว่า ลูกค้าเยอะอะแล้วก็จะมีคุณป้าคุณนาที่สั่งประจำประจำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีเยอะ บางทีไปจับ <laughs> เพื่อไปได้คนที่ คนที่มันนั่นแหละ ป้าอ้อยก็เลยว่าไม่จับป้าอ้อยก็เลยว่าจะมา ตั้งกติกาว่านั่นแหละป้าอ้อยเนี่ยพรุ่งนี้วันเนี้ยพอคลิปต้องลงวันนี้แล้ววันเนี้ยป้าอ้อยครบวันเกิดพอดี ก็อยากจะรู้ว่าป้าอ้อยเกิดพศอะไรนะจ๊ะเนาะถ้าเกิดใครรู้ว่าป้าอ้อยเกิดพศอะไรป้าอ้อยจะให้รางวัล คนที่ตอบมาคนที่คอมเมนต์ใน YouTube เท่านั้นนะไม่ตอบส่วนตัวเอาเฉพาะใน YouTube คนที่หนึ่งกับคนที่แปดนี่จะได้อันนี้เลยปานตะวันฟอร์มกอแบบนี้ จะมีอยู่ซ่องกอเพื่อนๆคนที่หนึ่งก็จะได้กอใหญ่แต่จริงๆมันกอใหญ่เท่ากันแล้วจ้ะเนี่ย จะแจกคนที่หนึ่งกับคนที่แปดพอป้าอ้อยเกิดวันที่แปดเนาะจะแจกคนที่หนึ่ง แล้วก็คนที่แปดเท่านั้นเฉพาะคนที่มาดูในไลฟ์นี้แล้วก็ตอบว่าป้าอ้อยเกิดพศอะไรคนที่หนึ่งกับคนที่แปดในคอมเมนต์ใน YouTube เท่านั้นนะจ๊ะ ใน YouTube ไม่เกี่ยวกับที่ในไลน์ที่สร้างข้องหรือว่า <coughs> ในอะไรวะใน Facebook ไม่เกี่ยวนะนี่คือกติกานี่ป้าอ้อยแจกปานตะวันฟอร์มกอแบบนี้เลยรอรับที่บ้านได้เลยนี่นะจ๊ะ นี่เห็นไหมเฉพาะในคอมเมนต์ที่ YouTube เท่านั้นนะจ๊ะ นี่แหละนี่คือกติกาและเรื่องที่ป้าอ้อยจะมาเล่าให้ฟังแล้ววันนี้ป้าอ้อยก็จะมีโปรโมชั่นบอนซี่ ราคา150 บาททุกกระถาง ก็จะเป็นบอนที่ป้าอ้อยก็เคยเอามาขายแล้วนี่แหละจ้ะเพื่อนๆหรือว่าไม่เคยก็ได้นั่นแหละป้าอ้อยก็จะไปคัดมาให้แต่ก็จะมีบอนที่ชื่อดีๆนะสะสม อยู่ในกระถาง5 นิ้ว 6 นิ้วอะไรอย่างเงี้ย ป้าอ้อยก็จะมาขายที่150 บาททุกกระถางเลยนะจ๊ะ บางต้นก็เท่าทุนบางต้นก็อาจจะซื้อมาต้นละ200ได้ซ้ำไปเนาะเดี๋ยว พอวางตรงนี้ก่อนขี้เกียจขยับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากต้นที่หนึ่งเลยวันนี้ไม่ได้เอาปากกามาหรอกเพราะว่า คิดไว้แล้วว่าจะมาขายราคาเดียวต้นนี้ใบไม่สวยเลย ไม่ขายดีกว่าเนาะขายต้องขายของสวยอันนี้มันคือนางรักสดเนี่ยนางรักสดใบมันไอ้นี้มันช้ำน้ำฝนมันตกเยอะไม่ค่ายอันนี้ไม่ค่าย เอานาลีบูรพาก็ได้ <laughs> จะมาว่าใบเดียวนะมันเพื่อนไอ้จูกาสิเนี่ยนาลีบูรพา ต้นที่หนึ่งใครจะรับนี่เนาะ150 บาทนะจ๊ะราคาเฉพาะวันที่8 กันยายนนี้เท่านั้นนะถ้าวันอื่นราคาเปลี่ยนนะไม่เกี่ยวกันนะจ๊ะ เอาเฉพาะในไลฟ์วันที่8 กันยายนนี้นะจ๊ะ ต้นที่หนึ่งนาลีบูรพา150 บาทต้นที่สองผู้เฒ่าเฝ้าเรือน150 บาทจ้ะผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนี่เนาะป้าอ้อยจะกระดกให้เพื่อไขแคปได้เนาะ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือน150ต่อไปอันนี้นางผิวจ้ะนางผิว150นี่เห็นมาจ้ะ นางผิวสีแดงๆแบบนี้เลยเนาะนางผิวก็เป็นบอนเก้านะสะสมนะจ๊ะ150อันนี้มีชื่อว่าเดี๋ยวขอดูก่อน อันนี้มีนามว่ามหาชัยจ้ะ มหาชัย150 บาทนี่ใครไม่รีบสะสมนะ150เท่านั้นเองมหาชัยนี่เพื่อนๆ150 บาท ต่อไปอันนี้มีนามว่าสุละเส้นเพื่อนๆปอกแก้ว สุรเซนป้าอ้อยขายที่150 บาทเหมือนกันจ้ะสุรเซน ใครยังไม่มีเอาไปสะสม เลี้ยงไปแก่ๆจะมีหู้ใต้ใบนะจ๊ะสุรเซน150เท่านั้นโปรวันนี้นะเฉพาะวันนี้นะจ๊ะนี่วันอื่นไม่รู้นี่150 บาทสุรเซน ต่อไปไอ้นี้มีนามว่าไอ้ด่างเกยชัยเพื่อนๆด่างเกยชัย ป้อยหลับมา200เลยนะได้ค่า150ตอนแรกว่าจะไว้เป็นแม่พันธุ์มันไม่มีอะไรจะมาไอ้นี่เพื่อนๆอ่ะนี่ด่างเกยชัย150 บาทจ้ะ ด่างเกยชัยเนาะ150ต่อไป กระบี่นายร้อยเพื่อนๆกระบี่นายร้อยนี่ป้ายนะเพื่อนๆเห็นปะเห็นไหมด่างๆเขาคาดนี่150 บาทกระบี่นายร้อยเนาะ ต่อไป อันนี้เมื่อวานเนี่ยแหละค่ายยู่พรมพิมานป้ายขนาดนี้เมื่อวานค่าย200นะวันนี้ข้อที่150 บาทบอกแล้วมาจัดโปรให้เพื่อนๆเนาะ150 บาทจะคัดต้นไม้ไม่ใช่ว่าขี้เล่นะเอาต้นสวยมาให้นะจ๊ะ อันนี้มีนามว่าเท้าลำไผ่ เท้าลำไผ่นี่เป็นจระเข้เป็น ปูเหรอ เป็นปูข้องอะไรอะ จระเข้ชื่ออะไรวะ <laughs> ที่มันนั่นน่ะ ชื่ออะไรชาละวัน นั่นแหละนี่แหละจ้ะเพื่อนๆจ้านี่เนาะเป็นปูเนาะของชาละวันเท้าลำไผ่150 บาท อันนี้จันช่ายเพื่อนๆจันช่ายมีลูกแล้ว150 บาทจันช่ายจันช่ายก็ห้ายากอยู่นะจ๊ะไม่ค่อยมีเนาะ แต่ว่าอาทิตย์อุทัยของป้าอ้อยมันยังไม่ขึ้นนะป้าอ้อยเมื่อทำไอ้นี่ไว้ ทำไมจะมาค่ายคูกับจันช่ายอันนี้อาส่งไข่เพื่อนๆ150 บาทอาส่งไข่ ต่อไปม้ากันทกะยุตพุทธประวัติจะเพื่อนๆมีซ่องต้นนะในนี้เป็นบอนป้าอ้อยแยกนอมาออกสีม่วงแหละใช่ไหมม้ากันทกะ150 บาท อึ๊บ ต่อไปอ่ะส่งไข่อีกหนึ่งต้นนี่เพื่อนๆ150 บาทนี่เนาะ อ่ะส่งไข่ ต่อไป อะไรนะ มังกรคาบดาบเพื่อนๆ150 บาทพอแก้แล้วใบมันมีซ่องแช่งนะจ๊ะเหมือนมักขวานเลยนะ ไอ้ตัวเนี้ยเพื่อนๆบอกให้ฟัง อึ๊บ ต่อไป ชายชน ชายชนก็150 บาทนี่เห็นป่ะเพื่อนๆชายชน150ไข่ไม่มีก็ไปสะสม แล้วก็ นายทองเม่น นายทองเม่น150 บาทมีลูกแล้วด้วยนี่โอ้โหสวยสวยจัดจ้านเพื่อนๆจ้า นี่ วันนี้ป้าอ้อยก็มีนี่แหละมีบอนซี่มาแบ่งปันเพื่อนๆประมาณนี้นะจ๊ะใครที่สนใจสั่งบอนซี่ป้าอ้อยก็โทร5หรือ add ไลน์ป้าอ้อยได้เลยแล้วป้าอ้อยก็มีบอนแจ้งนะอย่าลืมนะคนที่1กับคนที่8เท่านั้นป้าอ้อยก็จะนับใน YouTube นับคอมเมนต์ใน YouTube แล้วจ้ะนี่ป้าอ้อยแจกนี่นะจ๊ะปานตะวันฟอร์มกอเลยพอป้าอ้อยก็ F มา 250ขาย300ไม่ใครซื้อนึกไปนึกมาอุ้ยเลยไม่ขายดีกว่าเดี๋ยวมาแจกเป็นวันเกิดเป็นโปรโมชั่นให้เพื่อนๆเนาะสวยนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ใครได้ไปก็ไปแยกเอาก็แล้วกันเนาะ ถ้ามาแยกก็ใส่กระถางเปลี่ยนกระถางไม่นี่โอ้โหยังกระหัวปลาซิวปลาซ้อยเลยเห็นปะจ๊ะนี่สวยๆปานตะวันคู่นี้เนาะให้เฉพาะคนที่1กับคนที่8มาคอมเมนต์ว่าป้าอ้อยเกิดพศอะไรนะจ๊ะเอาละใครที่เคยดูป้าอ้อยป้าอ้อยบอกอยู่แล้วบอกอยู่ประจำว่าเกิดพศอะไรอายุเท่าไรไล่เอาเนาะ สุดท้ายนี้วันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงโชคดีมีความสุขทุกคนนะจ๊ะขอขอบคุณแจกแจงกินแล้วก็ฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะขอขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณกัลยาณมิตรดีๆทุกคนเลยเนาะที่เข้ามาอุดหนุนบอนซี่ของป้าอ้อยนะจ๊ะ สุดท้ายนี้วันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนจงโชคดีมีความสุข ถ้าป้าอ้อยทำพูดผิดพังพลาดประการใดป้าอ้อยก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยต้องไปก่อนนะสวัสดีจ้า